ขอให้ตามตามนี้จบกูนอนแล้วดูหนังดีกว่า กว่าจะได้เล่น
เดี๋ยวฝันดี
เฮ้ยกว่าจะได้เล่นรอไป20 นาที เล่น10 นาทีเก็บ ฆาตกรอาจจะอารมณ์แบบ
เดี๋ยวเจอกันหลังเกมจบ
ฆาตกรน่าจะอารมณ์แบบสร้างห้องเสร็จปั๊บคนเข้าปุ๊บเลยอะไรประมาณนี้
อยู่ไหนกัน
ที่นี่ที่ไหนอะ
อยู่โขดหิน
อยู่กำแพงกำแพงอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนวะหน้าทางออกอะประตูทางออกมันอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่โขดหินอ่ะนี่ประตูทางออกกูเห็นแล้วเอาเดี๋ยวเดินไปหา
เออประตูทางออกอะ
นี่อะไรใคร
เขียว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไหนวะโขดหินกูก็ข้างหน้ากูเป็นโขดหินมองเห็นปะ
เฮ้ย
คนละฝั่งปะวะ
เออคนละฝั่ง
แม่งคือถือคนเดียวทำไงดีวะ
เอออยู่แต่อยู่คนละที่
เดียวอีกแล้วเหรอเนี่ย
เดินไปทางไหนดีวะ
เฮ้ยมันมากูอะ
ไม่ไปทางอื่นเลยนะ
อุ้ยตะตัวตะขอ
ตัวตะขอเลย
อุ้ยกับดักกู
ตัวตะขอคืออะไร
ตัวตะกับดักกับดัก กับดักกับดัก
ตะขอมีทุกตัวแก้ม
กูพูดผิดตัวกับดัก หายวางแถบไว้หน้ากูเลย หรือว่ากูจะไม่เหยียบแล้วกันนะ
แถบใช่ไหมโห
ใช่อยู่
ยอมเหยียบแถบที่ มาแล้วว่ะ
แถบทั้งนั้นเลยมึง
คือเสร็จเครื่องเลยฟ้า
แต่มันมาหากูอยู่ตอนเนี้ย
เพื่อนชอบไป
โอ้ยไล่กูอีก มันไล่กูจ้า อีแบร์หนีเลยนะจ้า
อืม
จ้าจ้าเอาวับวับวับ มึงอุตส่าห์ได้ห้องก็ยังสวาบอ่ะ
โอ้โหล้มต่อหน้าต่อ
เลยว่ะ โหใกล้ด้วย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แต่ทำไมกูเห็นแค่คนเดียวเอง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เห็นสีเหลืองคนเดียวเอง
อีแบร์นี่หว่าอีแบร์นี่หว่า
วางใต้เท้ากูนะมาแก้ก่อนค่อยช่วย
มันไปมันควัก
แก้มอยู่ไหนแก้มอยู่ไหน
อยู่กับไอแบร์อยู่กับไอแบร์
ไปทางมึงอ่ะไปทางไอแบร์ไปทางไอแบร์
เนาะ
แล้วก็วนมาหากู
เออ อ๋อ ป้ามาเป้า
โอ้ยเครื่องเสร็จ มันมามัน
ไปทางนั้นอะไปทางที่ไปทางเครื่องอะ แล้วก็กลับมา เบื่อว่ะเล่นแล้ววาร์ป
มาเป้า
โอ้เห็น เห็นถูกไหม
มาเป้า เอาไงดีวะมีแต่ขอต้องมีคนแท้งสามอะ
เนี่ยกูมาถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยมันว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 นอยู่แถวๆเนี้ยเออเออล่อล่อ
เฮ้ย
เดี๋ยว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  เออเออออกไปเร็วไปเร็ววิ่งออกมา เดี๋ยวให้เดี๋ยวบังให้ไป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 
มันตามมาปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าใจกูเต้นอยู่เลยหายละ
โอเคโอเคมาเดี๋ยวกูซ่อมให้เดี๋ยวซ่อม
เฮ้ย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  เจ็บอยู่
โอเคซ่อมก่อนเพื่อนรออะไรล่ะ
เอามาซ่อมกูกันสักคนไหมล่ะ
มึงอยู่ไหนอะ
เออเดี๋ยวกูไปซ่อมกูเห็นแล้ว มึงได้ยินเสียงเครื่องว่าเอิร์ธเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำระเบิดทำไมเฮ้ย
วะ
ล่อล่อล่อ
<laughs> มีการล่อกันเกิดขึ้น
ไหนเอิร์ธมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
เออเออเออเดี๋ยวกูไปที่บ้านกูถึงละ ในบ้านปะ
บ้านใต้ดินนะบ้านมันนะ
เออ
บ้านเรา
ไหนวะ
มีขอนไม้
ไม่มีแท็บใช่ไหม
มีแถบไม่รู้ เฮ้ยมีเครื่องอยู่ในนี้ด้วยเหรอ อ่ะซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
นี่ มายมึงอย่าให้กูตกใจดิมึงวิ่งออกมาเนี่ย
ตกใจกันเอง
เออ
แย่งกันเข้าใช่
เฮ้ยเฮ้ย ต้องไปนะเพื่อน รีบมาเอาของพยาบาลก็ได้มาใครก็ได้มาเอาของพยาบาลไปสักคนไปไปหยิบไปได้ไปหยิบกล่อง
ได้ได้
เออ
ไปเอา แลกแลก
มึงไปทางไหนมาดิ
ออกขวาเลย มาขวาแน่เลยว่ะ
นี่กูวาร์ปวาร์ปกู
อ่ะถ้าวาร์ปถ้าไม้วาร์ปไม้ชิดกำแพงเลยเพื่อน
เออชิดกำแพง
อีแก้มอย่าบล็อก body body block
แน่แน่แน่
อีแก้ม
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยมา
หลบหลบแถวๆเนี้ยก่อน
เอ๊ะถ้าเห็นกูเห็นไหมเนี่ยสรุปว่าเห็นไม่เห็นไม่เห็น
มึงนั่งยองๆแถวเนี้ย
อีแก้มมาทางนี้แก้มมาทางนี้แก้มมาทางนี้
ไปละ ไปหาพวกมึงแล้ว
ไหนวะ
ทางไหนวะ
เฮ้ยกูแวบ ว่ะเดี๋ยว
เอ้าทางไหนเอ้างง
มันจะมาทางไหนวะแก้ม
ไม่ perk กูยังไม่ขึ้น
แก้มเราไปข้างหลังกันไหม
เออออกไปก่อน
เออไป
นี่อยู่ เฮ้ยประตูเปิดตรงนี้เลยตรงนี้ เลยทางเราเนี่ย
ไม่เอาไม่เอามันใกล้ฆาตกรมันใกล้ฆาตกรไปมึง
เนาะ
เปิดประตูให้แล้วกัน
เปิดแล้วน่ะ
ว้าวว้าว
มาแล้วว่ะเดี๋ยว
เฮ้ยมันมาว่ะ
มึงเห็นไหมกูบอกแล้ววิ่ง
น่ะ ตรงขอนไม้อ่ะ เอ้าเดี๋ยวไม่เห็นเหรอ มันอ้อมไปประตูนู้น
เออมันไม่เห็น แค่ตกใจอีแบร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำอะไร
อุ้ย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 หวัดดีกูบอกแล้วนะฆาตกรจะฟันกูแล้ว
ออกเลยไหม
เดี๋ยวมึงก็จะกวนตีนเหรอก็ได้เมื่อกี้มันเฝ้าหน้าประตูพอดี เออ
ให้มันมาตี
แต้มกูเท่าไหร่แล้ว
ไหนๆกวนตีน
สงสารมันว่ามันไม่มีแต้มอะไรแล้วหรือว่ามีไปนะ
วะแก
ไปเถอะ
เออ กูได้แต้ม13,000ฆาตกร4,000มี perk อะไรเนี่ย No One ด้วยมึง
โอ้โหชิบหาย
โอ้โห
ไม่หาย
โนวัน
ใจ
วิ่งดีกว่า
No One ได้ตีเลยนะ เดี๋ยวไปกวนตีนมันออกมา
เอ้า
ใครวะ
อีบ้า จะ เดินไปติด
No One
มาเลยวะ
แถบทำไมนี่
มึงกลับออกมาเถอะ No One เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ได้ล้มแถวเนี้ย No One นะบอกให้
โนวันนะโนวันนะ
เดี๋ยว
วัน
โนวันนะ
แกยังไม่รู้รู้ไหมเนี่ยอ๋อ
หุยเกือบจะ
19
ขึ้นนะ
No One
เกือบไปแล้ว
โหยสงสารฆาตกรอ่ะ พัน
เมื่อกี้มึงจะล่อใช่ไหมพอกูบอก No One วิ่งกันออกกันเลยนะ
อยากจะออกเหลือเกิน
เฮ้ยโนวันจริงด้วยว่ะ
เออ โอ้ กูพูดเตือนแบบเฮ้ยอย่าไปกวนตีน
แมวขั้นสามคืออะไรไกลขึ้นเหรอ
อะไรนะ
แมวขั้นสามอ่ะ
ก็เป็น perk แบบตรวจระยะไกลขึ้นไง
ไกลขึ้นใช่ไหม
อืม
ใครชวน
คนอื่นอ่ะไม่ใช่กูอ่ะ
กูก็ได้นะ
เด็กเขียน
โอ้ทำไมทำไม
ใครจะชวน
ตาม
321
มาเดี๋ยวช่วยเอง
เดี๋ยว
โทรศัพท์
อ๋อ
เมื่อกี้แหมพ่อโคตรห่าพอกูออก
แหมโนวันตกใจกันใหญ่อยากจะออกจากประตูทันที ฮือ
เออ
โนวันพอบอกว่าโนวัน